สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมโมเดล die-cast สวยๆ งานละเอียดแถมมีฟีเจอร์ลูกเล่นมาให้ด้วยกับ Toyota เอ แปดสิบ จี ที สามร้อย ของสำนักแต่ง Top Secret สีเหลืองทองอร่ามคันนี้กันครับ เป็นโมเดลสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ งานจากค่าย POPRACE ของฮ่องกง โดยรถคันจริงนั้นก็เป็นผลงานของเจ้าสำนัก Smoky Nagata หรือคาซูฮิโกะนากาตะนะครับ ที่เป็นระดับตำนานของวงการรถแต่ง เจ ดี เอ็ม จากญี่ปุ่นนั่นเองครับตัวโมเดลจะเป็นโลหะหล่อขึ้นรูปนะครับ ใช้ล้อยางแล้วก็ไม่มีระบบโช้คอัพสปริงครับ detail ของโมเดลนั้นก็เรียกว่าสวยงามมากๆนะครับ จะมีจุดตรงที่ออฟเซ็ตของกระทะล้อถ้าเป็นรถคันจริงเนี่ยจะลึกกว่านิดหน่อยครับ ส่วนอื่นๆนั้นเรียกว่านั่งดูแล้วก็ happy มากๆครับ กระจกมองข้างสองด้านมีมาให้ครบนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นพลาสติกใส มีรายละเอียดดวงโคมภายในเนี่ยเหมือนรถคันจริงครับ สีทองของตัวรถที่เป็นเอกลักษณ์ของสำนัก Top Secret เนี่ยก็มีเม็ด metallic ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มีความละเอียดเหมาะสมกับขนาดสเกลของตัวรถครับ สัดส่วน aero part ต่างๆนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ร่องรอยต่อต่างๆของตัวรถก็บางคมนะฮะ จะมีก็ยกเว้นบริเวณฝากระโปรงเนี่ยชิ้นส่วนของฝากระโปรงจะมีร่องค่อนข้างใหญ่หน่อย อันนั้นก็ยอมรับได้นะครับ เพราะว่าฝากระโปรงเนี่ยสามารถเปิดได้ครับ และสำหรับแบชโลโก้ต่างๆรอบคันก็มีครบถ้วนแน่นอนครับผม ครับแล้วทีนี้ก็มาถึงวิธีการเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ โดยการเอากระดาษมาเสียบตามร่องแล้วค่อยๆดันแล้วงัดขึ้นเนี่ยก็ <laughs> ผมคิดวิธีนี้ขึ้นมาเองนะครับ ถูกผิดอย่างไรก็ถ้าหากมีเพื่อนๆท่านไหนหรือพี่ๆแนะนำได้นะครับ ปัญหานี้ก็เกิดจากตอนที่ว่าเวลารถโมเดล die-cast มาใหม่ๆเนี่ยฝากระโปรงจะค่อนข้างแน่นนะครับ เวลาพลิกคว่ำรถลงฝากระโปรงก็ไม่เปิดลงมานะครับ ผมก็เลยต้องทำลักษณะนี้ ฝากระโปรงของโมเดลนั้นสามารถเปิดค้างไว้ได้ด้วยนะครับ โดยตัวเครื่องภายในนั้นเท่าที่ผมสังเกตรายละเอียด detail แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องของ สาม เอส จี ที อี นะฮะ เป็นการข้ามรุ่นจากเดิมที่ Supra จะเป็นเครื่อง สอง เจ แซด นะฮะ รายละเอียดที่ชัดๆของโมเดลก็จะเป็นท่ออากาศเทอร์โบกรองอากาศสีทอง พูเล่ขับวาล์วค้ำหัวโช้ค เป็นรายละเอียดที่เราจะเห็นได้ชัดแล้วก็สวยงามเลยนะครับ สำหรับภายในของโมเดลนั้นก็ทำมาให้เป็นสีดำนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับรถคันจริง แต่ก็จะทำให้เราเห็นรายละเอียด detail ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ คาร์บอน Kevlar ที่ wing หลังเนี่ยถือว่าทำรายละเอียดออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่าเส้นลายของคาร์บอนเนี่ยไม่ได้หนาเกินไปนะครับ สมส่วนใกล้เคียงกับรถของโมเดลหนึ่งต่อหกสิบสี่ ครับ detail บุดย้ำของโป่งซุ้มล้อต่างๆ ก็ทำออกมาให้สวยนะครับ และถ้าเราสังเกตด้านในนอกจากจะมี roll bar แล้วก็มีค้ำหัวโช้คสำหรับล้อคู่หลังด้วยนะครับ แม้แต่การปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีมาให้นะครับบนกระจกหลัง เบาะนั่งภายในตัวรถแถบกลางเนี่ยก็จะเป็นสีทองด้วยนะครับ ที่กระจกบังลมด้านหน้าก็มี detail ของก้านปัดน้ำฝนนะครับ จุดที่เยี่ยมไปเลยนะครับ อีกอย่างหนึงก็คือบริเวณฝากระโปรงเนี่ยสกู๊ปดักลมหรือช่องระบายอากาศเนี่ยเป็นการเจาะรูจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นร่องแล้วทาสี paint เอา กระจกมองข้างสองด้านนี่ก็ทำรายละเอียดออกมาให้สวยเลยนะครับ จุดชมเนี่ยมีเยอะมากกว่าจุดติจริงๆครับหาแทบไม่เจอเลย เพลทใต้ท้องรถจริงๆแล้วก็เรียบๆนะครับ แต่สิ่งที่ดีเลยก็คือจะมี Rear Diffuser นะครับ เป็นแผ่นเนี่ยปิดมาให้ด้านหลังครอบบริเวณหม้อพักปลายท่อไอเสียนี่สวยงามเลยครับ ครับสำหรับท่านที่ชอบ diecast รถแต่งจากสำนักชื่อดังสาย เจ ดี เอ็ม งานละเอียดจากค่าย POPRACE คันนี้ก็น่าสนใจน่าสะสมน่าเก็บอีกคันหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ